มื่อวานสถานการณ์น้ำค่ะก็วิกฤตเหมือนกันค่ะการช่วยเหลือลงพื้นที่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูภาพล่าสุดเป็นยังไงบ้างค่ะ เนี่ยเกือบถึงเอวนะคะ ที่ละงูค่ะจุดที่คุณผู้ชมเห็นตำบลน้ำผุดค่ะท่วมตำบลเขาขาวด้วยนะคะโรงเรียนบ้านดาหลำไหลเข้าอสอบตใดๆทั้งหมดเลยซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยวิทน้ำช่วยกันยกของหนีมา2รอบแล้วค่ะ น้ำจากเขาขาวไหลเข้าตำบลละงูเขตเทศบาลตำบลกำแพงค่ะโดยเฉพาะย่านเศรษฐกิจสำคัญของตำบลกำแพงน้ำมาเร็วท่วมแรงมากเลยอะค่ะ วัดธนาคารโรงพักร้านค้าตลาดสดใดๆก็ขนของจ้าละวัน บางจุดโดยเฉพาะสี่แยกมหาจันทร์ค่ะระดับน้ำสูงถึงเอวต้องใช้เรือแล้ว ส่วนพื้นที่หมู่6ตำบลละงูค่ะได้รับการประสานจากชาวบ้าน ว่ามีผู้ป่วยติดเตียงค่ะเป็นคนแก่2คนนะคะ ติดอยู่ในบ้านค่ะ เจ้าหน้าที่ปภ.เองต้องนำรถ6ล้อยกสูงค่ะลุยเข้าไปช่วยแล้วก็อุ้มมานี่ค่ะ อุ้มกันมาขึ้นรถเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะเลยค่ะ ส่วนที่ควนกาหลงค่ะคุณณัฐพงศ์สุวรรณชนะเป็นนายกอบต.ควนกาหลงกับเจ้าหน้าที่ได้ออกช่วยเหลือชาวบ้านค่ะซึ่งอยู่ในบ้านเหนือคลองมีเด็กติดอยู่4คนผู้ใหญ่2คนและมีผู้ป่วยติดเตียงด้วยและพื้นที่นี้น้ำแรงมากดูจากภาพเลยโอ้โหน้ำเชี่ยว ต้องใช้เชือกผูกนะคะดึงการไต่กันขึ้นมาค่ะ คุณคณิตคงช่วยรองผู้ว่าสตูลรักษาการแทนท่านผู้ว่าค่ะได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำ หลังขยายผลกระทบไปถึง7อำเภอแล้วและประกาศประสบภัยทั้งหมด21ตำบล129หมู่บ้าน ตั้งครัวเคลื่อนที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่อำเภอควนโดนค่ะอำเภอท่าแพอำเภอละงู ให้ทางอบจ.สตูลปรุงอาหาร แบบพร้อมกินนะคะแล้วก็ไปแจกจ่ายผู้ประสบภัยนะคะและใช้หอประชุมที่ละงูค่ะเป็นศูนย์บัญชาการจุดอพยพหลัก วันที่ 28 พฤศจิกายนนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จะลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยด้วยในพื้นที่ค่ะ
มาต่อกันที่จังหวัดตรังครับ เดี๋ยวจะเห็นภาพมุมสูงนะคุณผู้ชมครับช่วงเย็นเมื่อวานนี้ ตลาดสดอำเภอย่านตาขาวนะครับ น้ำท่วมเป็นวงกว้างเลยทีเดียว หลังมีน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดและก็น้ำจากลำคลองสาขาไหลมาสมทบนะครับ น้ำตรงจุดนี้ก็ท่วมประมาณเมตรถึง2 เมตรเลยนะครับ ชาวบ้านกว่า100 คนนะครับต้อง อาศัยอยู่บนชั้น2ของบ้านแล้วอ่ะเรือท้องแบนก็ต้องรับส่งทั้งเด็กทั้งคนแก่นะครับบางคนก็ต้องออกมาหาของกินกันบางคนจะไปหาหมอแล้วจู่ๆระหว่างที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่อยู่เนี่ยมันมีรถเก๋งสีบอลเงิน1คันครับไม่รู้ใครเป็นเจ้าของ ถูกน้ำซัดมาครับ มาติดอยู่กลางสามแยกที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวเลยอ่ะ เนี่ยชาวบ้านบางคนครับก็ต้องใช้ชีวิตกันแบบนี้ อ่ะ บางคนรอเรือท้องแบนนะครับแต่เรือก็มีจำกัดนะมีแค่ไม่กี่ลำเท่านั้นเองนะครับแต่ชาวบ้านในชุมชนนี้มีประมาณ500หลังคาเรือนหรือว่าประมาณ 3,000 กว่าคนได้ กว่าจะรอเรือมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรครับบางคนก็ เดินลุยน้ำออกมาเองเลย น้ำบางจุดก็ท่วมประมาณเมตรหนึ่งได้เลยนะครับ น้ำท่วมครั้งนี้ครับของที่จังหวัดตรังเนี่ย บอกว่าหนักสุดในรอบ15 ปีครับเพราะว่าฝนตกติดต่อกัน5 วันทำให้ชาวบ้านตั้งตัวไม่ทันเพราะว่าเป็นน้ำป่าไหลหลากลงมาด้วยครับ สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดตรังตอนนี้มี9อำเภอจากทั้งหมด10อำเภอรวมแล้ว52ตำบล7เทศบาล236หมู่บ้าน 12,000 ครัวเรือนครับ มีชาวตรังได้รับความเดือดร้อนไปแล้วกว่า 50,000 คนนะครับมีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำเป็นผู้ชาย2คนในอำเภอวังวิเศษ1คนแล้วก็อำเภอย่านตาขาวอีก1คนครับ จากการลงพื้นที่ของทีมข่าวช่อง8ครับเพราะว่า ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะครับ ทยอยออกมารับอาหารที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของอบจ.นะครับแถวแถวตรงข้ามวัดนิกรรังสฤษดิ์ โดยมีเจ้าหน้าที่อบจ.และชาวบ้านร่วมกัน เร่งทำอาหารนะครับแล้วก็บรรจุใส่กล่อง นำไปแจกจ่ายให้กับบรรดาชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบกันนะครับทั้งพื้นที่รอบศูนย์แล้วก็พื้นที่ที่ชาวบ้านไม่สามารถออกจากบ้านกันได้ครับเพราะว่าน้ำยังท่วมสูงอยู่ บางส่วนครับก็เอาอาหารบรรจุใส่ถุงขึ้นรถกระบะยกสูงครับแล้วก็ขับไป ตามที่ต่างๆเลยครับ ตรงไหนที่น้ำมันยังไม่ได้ท่วมสูงมากที่รถยังพอเข้าไปได้เนี่ยก็เอาไปแจกจ่ายกันนี่ นอกจากนี้ครับก็มีประชาชนทั่วไปครับเอาข้าวของสิ่งของอุปโภคบริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารน้ำดื่มไข่ไก่เนี่ย มาสมทบด้วยที่ศูนย์ช่วยเหลือแห่งนี้อย่างต่อเนื่องนะครับบางคนที่เขาไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้รับผลกระทบเขาอยากช่วยเขาก็เอาของมาบริจาคกัน
ค่ะมีน้ำใจกันนะคะพัทลุงค่ะมีลมแรงเลยชาวบ้านเรียกกันว่าลมหัวด้วนนะ ก็พัดถล่มในพื้นที่อำเภอควนขนุนโดยเฉพาะหมู่11ตำบลตโนดด้วนนะต้นไม้ใหญ่ล้มเลยค่ะแล้วก็ นั่นแหละทุกคนจะรู้สึกตกใจมากกับลมหัวด้วนนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเรื่องภาพนะคะเดี๋ยวข้ามไปปัตตานีกันก่อนเลยแล้วกันนะคะมีฝนตกค่ะต่อเนื่องเลยนะ ตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนแล้วค่ะทำให้น้ำท่วมฉับพลันหลายจุดล่าสุดเมื่อวานนี้ทางจังหวัดเองประกาศพื้นที่ประสบภัย 12 อำเภอ เตรียมอพยพกลุ่มเปราะบางไปที่ศูนย์พักพิงค่ะ ที่โรงพยาบาลยะลิงค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันคุณชัยพรนิยมแก้วค่ะ เป็นรองผู้ว่าปัตตานีนะคะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางคนแก่ผู้ป่วยติดเตียงเด็กอ่อน ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ประสบภัยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะท่านรองผู้ว่าปัตตานีบอกว่าทางจังหวัดเตรียมแผนก็คือโรงพยาบาลสนามใช้หอประชุมอำเภอยะหลิ่งรองรับผู้ป่วยก่อน โดยเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินค่ะ แล้วเดี๋ยวเตรียมส่งต่อไปที่โรงพยาบาลปัตตานี ส่วนที่จังหวัดยะลานะคะไปดูกันหน่อยค่ะ ทางจังหวัดยะลานะคะสถานการณ์ก็ฝนตกเช่นกันล่ะค่ะ ต่อเนื่องเป็นวันที่4แล้วมีภาพใช่ไหมคะ ภาวะน้ำท่วมเองก็ขยายวงกว้างรวดเร็วมากเลย จุดนี้นะคะเทศบาลนครยะลาก็ออกประกาศแจ้งเตือนน้ำท่วมฉับพลันฉบับที่2ระบุอย่างนี้ค่ะว่าปริมาณน้ำฝนสะสมตลอด 3-4 วันที่ผ่านมาส่งผลให้หลายพื้นที่นอกเขตเทศบาลไม่ว่าจะเป็นตำบลท่าสาบตำบลยุโปตำบลสเตงนอกตำบลบุดีถูกน้ำท่วมตั้งแต่ 22 พฤศจิกายนซึ่งล่าสุดหน่วยกู้ชีพอิควาลามันค่ะก็แจ้งได้รับแจ้งลงพื้นที่บริเวณรอยต่อจังหวัด โดยเฉพาะระหว่างตำบลอำเภอเนี่ยนะคะ ลงพื้นที่ไปแล้วเขาบอกว่ามีทรุดตัวบริเวณคอสะพานกลองมาแจด้วยเป็นเส้นทางเชื่อมต่อสำคัญทำให้ถนนข้ามสะพานบริเวณดังกล่าวทรุดตัวสัญจรไม่ได้ค่ะตามภาพเลยน่ากลัวมาก รถทุกชนิดผ่านไม่ได้ค่ะเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงยะลาปิดจราจรชั่วคราวและขอความร่วมมือให้เบี่ยงเส้นทางหนีไป ซึ่งคุณจรุนศักดิ์มาศเท่งเป็นนายอำเภอรามันพร้อมกับคุณสมเทพบุญกว้างจากแขวงทางหลวงยะลา ท่านได้ชี้แจงว่ากระแสน้ำในช่วงฝนตกหนักครั้งนี้เป็นน้ำที่เชี่ยวกรากมากทำให้ดินคอสะพานเกิดชำรุดทรุดตัวลง ตอนนี้ประสานรถยกสูงค่ะเพื่อยกถอนสะพานเหล็กชั่วคราวป้องกันเหตุการณ์ถล่มซ้ำและติดตั้งป้ายปิดเส้นทางแจ้งเตือนและอำนวยความสะดวกให้กับคนใช้รถใช้ทางด้วยและขอให้ประชาชนปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
อืม